ตัวของโอฟลายเดินตามมาแล้วตอนก๊อตเหลือมือสุดท้ายมือสุดท้ายตามมาแล้วดูได้ดูได้ก๊อตมาตรงนี้แล้วไล่มา
ยิง
ครับในป่ามีอะไรครับและงัดไป2ครับและกด flicker หลบทันทีครับจานเรสครับไม่เสียดายครับ skill ใดๆทั้งสิ้น
มึนเดี๋ยวมึน
และเขากระโดดเข้าไปกระแทกครับเควินเฮ้ยจะโซโล่โอ้โหนี่ครับไม่ใช่โรมมิ่งครับคือ fighter ครับเควินไม่ได้กล่าวไว้
โก
บองมาโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่นูนูเดินตามมาเกสเซอร์จะรอรวบแล้วรวบได้ติดมาแล้ว3คนตรงนี้พยายามจะเล่นอยู่มีตัวแข็งอยู่ยืนจดจดจ้องจ้องโดดเข้าไปแล้วกันว่าโดนแล่ไปก่อนแล้วลำตึงลำตึงอีกแล้วตัวของเซนยังเล่น
แข็ง สองไหม
ใครจะได้กอสลิเยอร์เข้าไปกลางวงแล้วมันเบิร์ครับมีได้กอสลิเยอร์ไปจาก
อุ้ยเบิ้ง
FGP ครับแล้วถ่ายไปได้ DK ครับแล้วไหลต่อได้3ครับด้านซ้ายด้านขวาเลือกเอาเลยครับซ้ายก็ดีขวาก็แจ่มแววโอ้โหแวววับ ก็จริงครับแต่ว่ามาแล้วครับอามันพีกระโดดไปตะปบที่ภูมิคริ2,000ตายไปอีกหนึ่งแล้วตามไปเก็บครับอีกหนึ่งคนแล้วไล่มาต่อด้วยดักกอนแชนครับแล้วไหลต่อโอ้โหแล้วหมดทั้งแก๊งครับฝั่งของ
ถึงไหม หมดฮะ
VCF โดยการเข้าของอามันพีแล้ว
มือสุดท้ายมือสุดท้ายตามมาแล้วดูได้ดูได้ก้อนมาตรงนี้เราไล่มาแต่ว่าเซนตามแล้วกองเกิดเซนไปก่อนแล้วตัวของเกสเซก็ตามมาเหมือนกันด้านหลังมาโดนได้ยิงอยู่ตรงนี้จัวมากับทางฝั่งโอเวอร์ฟลายเข้าไปเล่นแต่ระเบิดเอาโดนล้วงจับตัวของเซนก่อนเอาแล้วพี่ก๊อตเดินมา
ยิง แล้วจบแล้วจบแล้วจบแล้ว
โฟกัสตีบ้านได้ไปก่อนเกมแรกครับบุรีรัมย์อีสปอร์ตครับขึ้นนำมา
Arena of Valor Premier League 2023 9 มิถุนายน ถึง 23 กรกฎาคมนี้ มาร่วมเชียร์ไทยคว้าแชมป์นานาชาติสมัยที่ 2 ไปด้วยกัน อย่าลืมกดติดตามเพจ Garena RoV Tournament เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ดีๆ และกิจกรรมแจกของรางวัลมากมาย